สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุภการพรมโน วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่อง Basic Data Analysis นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเชิงอนุมานค่ะ Topic ที่เราจะมาพูดในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 17 หัวข้อด้วยกันค่ะ 1 นะคะ คือความหมายและลักษณะของสถิติเชิงอนุมานค่ะ 2 นะคะ คือความสำคัญของสถิติอนุมานค่ะ และบอกประเภทของสถิติและความสำคัญค่ะ 3 นะคะ คือการเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ระหว่างสถิติเชิงพรรณนาและสถิติเชิงอนุมาน 4 นะคะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ คือการทดสอบสมมุติฐานค่ะ 6 นะคะ คือประเภทของการทดสอบสมมุติฐานค่ะ 7 นะคะ คือขั้นตอนในการทดสอบสมมุติฐานค่ะ หัวข้อที่ 8 นะคะ คือตัวอย่างในการทดสอบสมมุติฐานค่ะ 9 นะคะ คือการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ หรือว่า ANOVA ค่ะ 10 นะคะ คือประเภทของการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ 11 นะคะ คือขั้นตอนในการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ 12 นะคะ คือตัวอย่างในการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ 13 นะคะ คือการวิเคราะห์สหสัมพันธ์และการถดถอยค่ะ 14 นะคะ คือการวิเคราะห์การถดถอยค่ะ 15 นะคะ คือตัวอย่างการวิเคราะห์สหสัมพันธ์และการถดถอยค่ะ 16 นะคะ คือการประยุกต์ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานค่ะ 17 นะคะ คือการสรุปการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานค่ะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ ก็คือหัวข้อที่ 1 นะคะ คือความหมายและลักษณะของสถิติเชิงอนุมานค่ะ สถิติเชิงอนุมานนะคะ เป็นการนำผลข้อมูลนะคะ ที่เก็บมาจากกลุ่มตัวอย่าง ไปใช้อ้างอิงหรือว่าอธิบายประชากรค่ะ คือการประเมินค่าพารามิเตอร์ในประชากร และการทดสอบสมมุติฐานค่ะ การสมมุติฐานนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ 1 นะคือ parametric นะคะ และ non parametric statistic ค่ะ 2 นะคะ ความสำคัญของสถิติเชิงอนุมานค่ะ เราใช้สถิติเชิงอนุมานนะคะ เพราะเรานะคะไม่สามารถเก็บข้อมูลจากประชากรทั้งหมดได้ค่ะ เราเลยจึงเลือกเก็บจากตัวอย่างบางส่วนแล้วมาวิเคราะห์ทางสถิติค่ะ เพื่อสรุปการทำนายข้อมูลของประชากรทั้งหมด ตัวอย่างนะคะสำรวจความคิดเห็นของชาวกรุงเทพค่ะ โดยเรานะคะไม่จำเป็นต้องไปถามทุกคนค่ะ แค่สุ่มตัวอย่างบางส่วนนะคะ แล้วใช้สถิติสรุปผลแทนนั่นเองค่ะ สถิตินะคะจะแบ่งออกเป็น 6 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 นะคะคือสถิติพรรณนานะคะ จะสรุปข้อมูลค่าเฉลี่ยค่ามัธยฐานค่ะ โดยการแสดงผลกราฟและตารางค่ะ 2 นะคะคือสถิติอนุมานนะคะ คือการทดสอบสมมุติฐานประมาณค่าพารามิเตอร์ค่ะ หาความสัมพันธ์ค่ะ 3 นะคะคือสถิติพหุคูณนะคะ จะวิเคราะห์นะคะหลายตัวแปรพร้อมกัน วิเคราะห์ปัจจัยนะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์การจำแนกค่ะ 4 นะคะคือสถิติไม่อิงพารามิเตอร์นะคะ จะใช้กับข้อมูลนะคะที่ไม่ปกติค่ะ ทดสอบแมนวิทนีย์นะคะ แล้วก็ทดสอบไคสแควร์ค่ะ 5 นะคะคืออภิมานวิเคราะห์นะคะ คือรวมผลจากงานวิจัยหลายเรื่องนะคะ มาประเมินผลรวมวิเคราะห์แนวโน้มรวมค่ะ 6 นะคะคือสถิติแบบเบย์นะคะ จะปรับค่าความน่าจะเป็นไปตามข้อมูลใหม่ค่ะ ใช้ข้อมูลเดิมและข้อมูลใหม่นะคะ มาประยุกต์ในงานประเมินความเสี่ยงและการตัดสินใจค่ะ 3 นะคะคือการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสถิติเชิงพรรณนาและสถิติเชิงอนุมานค่ะ สถิติเชิงพรรณนานะคะ จะใช้เพื่อระบุปริมาตรและลักษณะของข้อมูลค่ะ การวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางและการวัดการกระจายค่ะ ใช้เพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่างหรือประชากรที่ทราบค่ะ การวัดนะคะค่าสถิติเชิงพรรณนานะคะ ได้แก่ความแปรปรวน พิสัย ค่าเฉลี่ย แล้วก็ค่ามัธยฐานเป็นต้นค่ะ สถิติอนุมานนะคะใช้ในการสรุปข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับประชากรโดยใช้เครื่องมือนะคะ วิเคราะห์กับข้อมูลตัวอย่างค่ะ การทดสอบสมมุติฐานและการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ ใช้เพื่อทำอนุมานเกี่ยวกับประชากรค่ะ ที่ไม่ทราบจำนวนนะคะ การวัดค่าสถิติอนุมานนะคะ ได้แก่การทดสอบ t-test ค่ะ การทดสอบ z-test นะคะ การถดถอยเชิงเส้นเป็นต้นค่ะ รูปนี้นะคะจะแสดงให้เห็นว่า KDD นะคะเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลดิบนะคะ ให้กลายเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานและการตัดสินใจในด้านต่างๆ ค่ะ 4 นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานนะคะ คือกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานที่ใช้สถิตินะคะ ในการสรุปผลและอนุมานจากข้อมูลค่ะ เพื่อการคาดการณ์ลักษณะของประชากรค่ะ โดยจะอธิบายนะคะ ถึงการทดสอบสมมุติฐาน การวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ และการวิเคราะห์สหสัมพันธ์การถดถอยค่ะ 5 นะคะ การทดสอบสมมุติฐานนะคะ คือการทดสอบสมมุติฐาน คือการใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ เพื่อทดสอบว่าข้อมูลสมมุติฐานนั้นของประชากรนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะ เพื่อสรุปผลจากกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากรได้ถูกต้องค่ะ 6 นะคะ คือขั้นตอนในการทดสอบสมมุติฐานค่ะ 1 นะคะ คือสมมุติฐานหลักฐานศูนย์นะคะ สมมุติฐานที่เราต้องการทดสอบว่าไม่มีความแตกต่างหรือว่าไม่มีผลกระทบค่ะ 2 นะคะ คือตั้งสมมุติฐานทางเลือกค่ะ สมมุติฐานที่เราจะยอมรับนะคะ ว่าถ้าเราปฏิเสธสมมุติฐานหลักแล้ว สมมุติฐานที่แสดงถึงความแตกต่างหรือผลกระทบที่เราคาดหวังค่ะ 3 นะคะ คือกำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ หรือว่า significance level นะคะ หรือว่า alpha ค่ะ คือความน่าจะเป็นที่เราจะปฏิเสธสมมุติฐานหลักค่ะ ทั้งที่สมมุติฐานหลักนะคะเป็นจริง โดยทั่วไปนะคะจะใช้ระดับนัยสำคัญนะคะ 0.05 หรือว่า 5%ค่ะ เป็นการค่านะคะความน่าจะเป็นที่ใช้ในการตัดสินใจปฏิเสธสมมุติฐานศูนย์ โดยทั่วไปนะคะใช้ค่า 0.05 หรือว่า 0.01 ค่ะ 4 นะคะคือเลือกสถิติทดสอบค่ะ ใช้สูตรทางสถิติในการคำนวณค่าทดสอบ จากข้อมูลตัวอย่างคือค่าที่คำนวณจากข้อมูลตัวอย่างแล้วนะคะ เพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธค่ะ 5 นะคะคือกำหนดเขตปฏิเสธค่ะ พื้นที่ในกราฟนะคะที่แสดงถึงค่าทดสอบที่มีความน่าจะเป็นต่ำกว่าระดับนัยสำคัญนั่นเองค่ะ 6 นะคะคือคำนวณ p value นะคะ ถ้า p value น้อยนะคะ ข้อมูลขัดแย้งสมมุติฐานหลักนะคะ จะเป็นการไม่เชื่อสมมุติฐานหลักค่ะ แต่ถ้า p value มากนะคะ ข้อมูลไม่ขัดแย้ง สมมุติฐานหลักเชื่อนะคะ จะสมมุติฐานหลักไปก่อนค่ะ 7 นะคะคือประเภทของการทดสอบสมมุติฐานค่ะ การทดสอบ t-test นะคะ จะใช้ในการทดสอบสมมุติฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของประชากร ที่มีขนาดตัวอย่างเล็กหรือไม่ทราบค่าความแปรปรวนของประชากรค่ะ การทดสอบ t-test สำหรับตัวอย่างเดียวนะคะ ใช้ในการทดสอบค่าเฉลี่ยของตัวอย่างเดียวกับค่าเฉลี่ยของประชากรค่ะ ต่อไปนะคือการทดสอบ t-test สำหรับตัวอย่างอิสระ 2 กลุ่มนะคะ จะใช้ในการทดสอบค่าเฉลี่ยของ 2 กลุ่มตัวอย่างที่อิสระกันค่ะ ต่อมานะคะคือการทดสอบ T สำหรับตัวอย่างคู่นะคะ โดยใช้นะคะทดสอบค่าเฉลี่ยของ 2 กลุ่ม ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกันนั่นเองค่ะ การทดสอบไคสแควร์นะคะ จะใช้ในการทดสอบความเป็นอิสระของตัวแปรเชิงคุณภาพค่ะ การทดสอบความอิสระนะคะ ใช้ในการทดสอบตัวแปร 2 ตัวนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ค่ะ การทดสอบความพอดีนะคะ จะใช้ในการทดสอบว่าการแจกแจงของตัวอย่างนะคะ มีความสอดคล้องกับการแจกแจงที่คาดหวังหรือไม่ค่ะ การทดสอบ F-test นะคะ ใช้ในการทดสอบความแปรปรวนของประชากร 2 กลุ่มค่ะ การทดสอบ F นะคะสำหรับการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ ใช้ในการทดสอบความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยในกลุ่มตัวอย่างหลายกลุ่มค่ะ 8 นะคะ ตัวอย่างการทดสอบสมมุติฐานนะคะ สมมุติฐานหลักนะคะ คือ ยาตัวใหม่นะคะ ไม่มีผลต่อความดันโลหิตค่ะ สมมุติฐานทางเลือกนะคะ ยาตัวใหม่มีผลในการลดความดันโลหิตค่ะ เราจะใช้กลุ่มตัวอย่าง 30 คนนะคะ ระดับในนะคะสำคัญคือ 0.05 ค่ะ สถิติที่ทดสอบนะคะใช้ t-test ค่ะ คำนวณค่า p-value นะคะ 0.02 ค่ะ เนื่องจากค่า p-value นะคะ 0.02 จะน้อยกว่าลำดับนัยสำคัญคือ 0.05 นะคะ เราจึงปฏิเสธสมมุติฐานหลักค่ะ และสรุปว่ายาตัวใหม่นะคะ มีผลในการลดความดันโลหิตค่ะ การวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ ANOVA นะคะคือเทคนิคทางสถิติค่ะ ที่ใช้เปรียบเทียบค่าของกลุ่มมากกว่า 2 กลุ่มค่ะ เพื่อดูนะคะว่าค่าเฉลี่ยเหล่านั้นนะคะ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ค่ะ โดยมีสมมุติฐานหลักนะคะ ว่าค่าเฉลี่ยทุกกลุ่มนะคะ ต้องเท่ากันค่ะ 10 นะคะคือประเภทของการวิเคราะห์ความแปรปรวน ANOVA นะคะ การวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียวนะคะ หรือว่า one way ANOVA นะคะ จะใช้ในการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มตัวอย่างหลายกลุ่มนะคะ ที่มีปัจจัยเดียว ใช้เมื่อมีตัวแปรอิสระ 1 ตัวและตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ การวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบ 2 ทางนะคะ หรือว่า two way ANOVA นะคะ จะใช้ในการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มตัวอย่างหลายกลุ่มค่ะ ที่มีปัจจัย 2 ปัจจัย และสามารถทดสอบปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทั้งสองได้ค่ะ เมื่อมีตัวแปรอิสระ 2 ตัวนะคะ และจะมีตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ ต่อไปนะคะคือ Repeated Measure ANOVA นะคะ ใช้เมื่อมีการวัดตัวแปรตามซ้ำๆในกลุ่มตัวอย่างเดียวกันค่ะ 11 นะคะคือขั้นตอนในการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ 1 นะคะคือตั้งสมมุติฐานค่ะ สมมุติฐาน 0 นะคะ หรือว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเท่ากัน และสมมุติฐานทางเลือกคือ มีค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างอย่างน้อย 1 กลุ่มค่ะที่แตกต่างกัน 2 นะคะคือคำนวณความแปรปรวนระหว่างกลุ่มค่ะ ความแปรปรวนที่เกิดจากความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนั่นเองค่ะ 3 นะคะคือคำนวณความแปรปรวนภายในกลุ่ม ความแปรปรวนที่เกิดจากความแตกต่างของข้อมูลภายในกลุ่มตัวอย่างค่ะ 4 นะคะคือการคำนวณค่า F ratio ค่ะ คือค่าความแปรปรวนระหว่างกลุ่มหารด้วยค่าความแปรปรวนภายในกลุ่มค่ะ 5 นะคะ การตัดสินใจเปรียบเทียบค่าค่ะ การเปรียบเทียบค่า F ratio นะคะ กับค่า critical value นะคะ ในตาราง F นะคะ หากค่าของ F ratio นะคะ มากกว่า critical value นะคะ ให้ปฏิเสธสมมุติฐานศูนย์ค่ะ 12 นะคะ ตัวอย่างในการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ สมมุติฐานหลักนะคะ คือประสิทธิภาพของเครื่องจักรราง 3 เครื่องเท่ากันค่ะ สมมุติฐานทางเลือกประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะคะ อย่างน้อย 1 เครื่องนะคะ จะแตกต่างจากเครื่องอื่นค่ะ ลำดับนัยสำคัญนะคะ 0.05 ค่ะ สถิติทดสอบ F-test นะคะ หลังจากทำการวิเคราะห์ ANOVA แล้วนะคะ จะพบว่าค่า p-value นะคะ น้อยกว่าลำดับนัยสำคัญ ดังนั้นเราจึงปฏิเสธสมมุติฐานหลักและสรุปว่าประสิทธิภาพของเครื่องจักรอย่างน้อย 1 เครื่องนะคะ จะแตกต่างจากเครื่องอื่นค่ะ 13 นะคะ คือการวิเคราะห์สหสัมพันธ์และการถดถอยค่ะ การวิเคราะห์สหสัมพันธ์นะคะ เป็นเทคนิคทางสถิตินะคะ ที่ใช้ในการวัดค่าความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ตัวแปรค่ะ โดยมีค่าสัมประสิทธิ์นะคะสหสัมพันธ์อยู่ระหว่าง-1ถึง 1 ค่ะ ซึ่งบ่งบอกถึงเป็นเทคนิคสถิตินะคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร 2 ตัวหรือว่ามากกว่านั้นค่ะ การวิเคราะห์สหสัมพันธ์นะคะ ใช้ในการวัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร 2 ตัวค่ะ ว่ามีความสัมพันธ์นะคะในทิศทางเดียวกันหรือไม่และมีความสัมพันธ์ กันในระดับใดค่ะ ค่าสหสัมพันธ์ของเพียร์สันนะคะ ใช้ในการวัดความสัมพันธ์เชิงเส้นระหว่างตัวแปร 2 ตัวค่ะ โดยค่านะคะจะอยู่ระหว่าง-1นะคะถึง 1 นะคะ ค่าใกล้ 1 นะคะ หรือว่า-1นะคะ หมายถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งค่ะ ในขณะที่ค่าใกล้ศูนย์นะคะ จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่อ่อนแอค่ะ ต่อมานะคะคือค่าสหสัมพันธ์ของสเปแมนนะคะ ใช้ในการวัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร 2 ตัวนะคะ ที่ไม่เป็นเชิงเส้นนะคะ หรือว่ามีการจัดอันดับ โดยค่าจะอยู่ระหว่าง-1ถึง 1 นั่นเองค่ะ การวิเคราะห์การถดถอยนะคะ จะใช้ในการสร้างสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นค่ะ และตัวแปรตาม เพื่อทำนายค่าของตัวแปรตามนั่นเองค่ะ การถดถอยเชิงเส้นอย่างง่ายนะคะ ใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้น 1 ตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ โดยสมการถดถอยนะคะ จะอยู่ในรูปแบบ y เท่ากับ a บวก bx นะคะ โดยที่ y นะคะคือค่าทำนายนะคะ x คือตัวแปรต้นค่ะ a นะคะคือจุดตัดแกน y ค่ะ และ b นะคะคือความชันของเส้นค่ะ การถดถอยเชิงเส้นพหุนะคะ ใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นหลายตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ โดยสมการถดถอยนะคะ จะอยู่ในรูปแบบ y เท่ากับ a บวก b 1 x 1นะคะ แล้วก็บวก b 2 x 2ค่ะ บวก b นะคะ แล้วก็ n เล็กค่ะ แล้วก็ x นะคะ แล้วก็ n เล็กนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือค่าความสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ คือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เป็นบวกนะคะ หมายความว่าเมื่อตัวแปร 1 ตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อีกตัวแปร 1 ตัวก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะคือค่าสัมพันธ์เชิงค่าลบนะคะ คือค่าสหสัมพันธ์ เป็นลบนะคะ หมายความว่าเมื่อตัวแปร 1 เพิ่มขึ้นนะคะ อีกตัวแปรหนึ่งก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะคือไม่มีความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าค่าสัมประสิทธิ์สัมพันธ์เป็นศูนย์ค่ะ หมายความว่าตัวแปรทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์กันค่ะ 14 นะคะคือการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ เป็นเทคนิคทางสถิตินะคะ ที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองเพื่อทำนายค่าของตัวแปรตามค่ะ จากค่าของตัวแปรอิสระ ประเภทของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ จะมีด้วยกันนะคะ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Simple Linear Regression นะคะ ใช้เมื่อมีตัวแปรอิสระ 1 ตัวและตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ ตัวที่ 2 นะคะคือ Multi Linear Regression นะคะ ใช้เมื่อมีตัวแปรอิสระหลายตัว และตัวแปรตาม 1 ตัวค่ะ ต่อมาตัวที่ 3 นะคะคือ Logistic Regression นะคะ ใช้เมื่อตัวแปรตามเป็นตัวแปรเชิงกลุ่มนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ การวิเคราะห์สหสัมพันธ์และการถดถอยนะคะ เป็นดังรูปเลยนะคะ ก็คือการกระจายของจุด x y นะคะ มีลักษณะความเหมาะสมนะคะ เป็นเส้นตรง เป็นความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปทางกลับกันก็คือ เมื่อ x เพิ่มขึ้นนะคะ y ก็จะมีค่าลดลงนั่นเองค่ะ สมการการถดถอยความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสุ่ม x และ y นะคะ คือ y นะคะเท่ากับ a บวก bx นั่นเองค่ะ 16 นะคะ การประยุกต์ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานนะคะ มีประโยชน์ในหลายด้านค่ะ เช่น การตลาด การเงิน และการผลิตค่ะ โดยใช้เครื่องมือหลักได้แก่ การทดสอบสมมุติฐาน การทดสอบความแปรปรวนนะคะ และก็การวิเคราะห์สหสัมพันธ์การถดถอยค่ะ เพื่อสรุปนะคะข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างให้น่าเชื่อถือได้และใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ กรณีศึกษานะคะ การวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อยอดขายนะคะ จะประกอบด้วย 4 ขั้นตอนสำคัญค่ะ 1นะคะคือการรวบรวมข้อมูลค่ะ เช่น ราคา โฆษณา คุณภาพ และยอดขายค่ะ 2นะคะคือทดสอบสมมุติฐานนะคะ เช่น การโฆษณาช่วยเพิ่มยอดขายค่ะ ด้วย T-test ค่ะ 3นะคะคือ อนุวาตนะคะ วิเคราะห์ผลของหลายปัจจัยค่ะ เช่น ราคาและโฆษณานะคะ และดูว่ามีปฏิสัมพันธ์กันหรือไม่ค่ะ 4 นะคะคือสหสัมพันธ์การถดถอยนะคะ ตรวจสอบความสัมพันธ์และสร้างสมนะคะ การทำนายยอดขายนะคะ จากหลายปัจจัยค่ะ สรุปนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานนะคะ ด้วยการทดสอบสมมุติฐานนะคะ และก็การทดสอบค่าความแปรปรวนค่ะ การวิเคราะห์สหสัมพันธ์และการถดถอยนะคะ ช่วยสรุปผลจากกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากรค่ะ และเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ